สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเสนอ เอ่อวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นคือเอ่อพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม ที่ผมเคยเกริ่นมาในหลายวิดีโอแล้วว่าพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยท่านมี มีหลักๆประมาณสาม สามพิมพ์ใหญ่นะครับผม พิมพ์แรกก็คือพิมพ์ที่ ด้านหลังเนี่ยใช้พศของปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผม แล้วก็ เป็นบล็อกแรกแล้วก็ ใช้ลายเซ็น สมณศักดิ์ของเจ้าวัดพระโสธรก็คือพระเทพคุณาธารในตอนนั้นนะครับผมนั่นคือบล็อกแรกคือใช้พูดง่ายๆว่าคือใช้ บล็อกภาพของปีสองห้าศูนย์เก้าเลย เพียงแต่แก้ลายเซ็นสมณศักดิ์ เจ้าวาดวัดโสธร จากปีศูนย์เก้านะครับผมคือพระราชพุทธิรังสีเป็นของปีสองห้าหนึ่งสี่คือพระเทพคุณาธารแต่ท่านองค์เดียวกันนั่นคือดอเจียมนะครับผม นั่นคือบล็อกแรกส่วนบล็อกที่สองเนี่ยคือ บล็อกที่เรียกว่าตาโบคือใช้ ด้านหลังใช้พศตาวัดพศสองห้าศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาคารเหมือนกันแต่เพียงแต่ไอตาวัดพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยท่านมีลักษณะคล้ายโบเราจะเรียกว่าตาโบ องค์นี้ก็ออกปีสองห้าหนึ่งสี่เหมือนกันนะครับผม แบบที่สาม ก็เป็นแบบที่ แก้พศ เป็นเป็นพศตรงไปเลยนะครับผมคือแก้จากพศสองห้าศูนย์เก้าเป็นพศสองห้าหนึ่งสี่เลขไทยไปเลยนะครับแล้วก็มีลายเซ็นเหมือนแบบเดียวกันคือลายเซ็น สมณศักดิ์เจ้าวาดวัดโสธรในปีพศสองห้าหนึ่งสี่คือพระเทพคุณาธารนะครับผม แล้วก็พระบูชาหลวงพ่อพระโสธรที่ออกวัดโสธรในปีสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยท่านก็มีหลายหน้าตักนะครับมีขนาดหน้าตักสามนิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้วแล้วก็เจ็ดนิ้วที่ผมเคยเรียนแล้วว่าสามนิ้วก็เรียกสามนิ้วนะครับผมห้านิ้วก็เรียกห้านิ้วและขนาดหน้าตักหกนิ้วเนี่ยจะเราจะเรียกเป็นขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับผมแล้วก็ขนาดที่ใหญ่ที่สุดในรุ่นก็คือเจ็ดนิ้วเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นหน้าตักเก้านิ้วอันนี้คือขนาดที่ใหญ่ที่สุดในรุ่นเลยนะครับผม ส่วน เนื้อที่ปรากฏอยู่ก็จะเป็นเนื้อมีเนื้อทองเหลืองกับเนื้อสามกษัตริย์นะครับที่เห็นอยู่ในตลาดนะครับน่าจะมีแค่สองเนื้อเนื้อทองเหลืองกับเนื้อสามกษัตริย์นะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกวัดโสธรในปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมมีขนาดหน้าตักที่ใหญ่สุดในรุ่นที่ออกในปีนั้นเลยคือปีสองห้าหนึ่งสี่นั่นเลยนั่นคือขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วหรือถ้าในทางทางพาณิชย์ในทางตลาดพระเครื่องเราเรียกว่าขนาดหน้าตักเก้านิ้วซึ่งเป็นขนาดหน้าตักที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็นเนื้อที่ท็อปฮิตที่สุดคือเนื้อ สามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ พิมพ์ที่ที่นำมาเสนอวันนี้เนี่ยคือเป็นพิมพ์พิมพ์ที่สองที่เราเรียกว่าตาโบไปถึงเป็นพศสองห้าศูนย์เก้าแล้วก็มีลักษณะคล้ายโบ นะครับผมแล้วก็ลายเซ็นสมณศักดิ์เจ้าวาดก็ พระเทพคุณาทานนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูที่ที่ ที่รูปนะครับผมนี่คือรูป อันนี้คือรูปพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมแล้วก็ลายเซ็นพระเทพคุณาทานนะครับผมเป็นพิมพ์พศสองห้าศูนย์เก้าออกปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม นะครับ หน้าตาท่านนะครับ แล้วก็สระโอเป็นตัวทีนะครับ ตรงโสธร นะครับ ด้านหลังองค์พระ นะครับด้านหลังองค์พระ ด้านหลังองค์พระนะครับ องค์พระนะครับ ก็ที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าองค์นี้คือใช้พศด้านหลังเป็นพศสองห้าศูนย์เก้า นะครับแต่ ตรงพศสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยท่านมีลักษณะคล้ายโบ เราจึงเรียกว่าเป็นตาโบนะครับถ้าดูนี้ก็จะดูง่ายเลยว่าเออท่านออกในปีพศ สองห้าหนึ่งสี่นะครับผมถ้าเป็นตาโบเนี่ยตรงเทพคุณาทานก็จะเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับ อันนี้คือด้านหลังของตาโบ นะครับ ก้นดินไทยแน่นอนนะครับพระออกปีสองห้าหนึ่งสี่ นะครับ เรามาชมองค์จริงกัน องค์จริงก็ สักครู่นะครับเดี๋ยวชมองค์จริงกัน รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมค่อนข้าง ชอบส่วนตัวพิเศษนะครับก็ที่ผมเรียนเรียนให้ทราบว่า พระบูชาหลวงพ่อพระโสธรเนี่ยที่ออกในช่วง ปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งสี่นะครับแล้วก็ตั้งแต่หนึ่งห้าถึงสองศูนย์เนี่ยท่านมีพระพักตร์ที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ เป็นพระพักตร์เอ่อ เอ่อหน้าหน้าหน้าคล้ายหลวงพ่อพุทธโสธรมากนะครับเป็นหน้าจีนนะครับผม อันนี้ที่ผมเอ่อในรูปนี่คือ เอ่อเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกในปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับผมเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับขนาดหน้าตักที่วัดเข่าถึงเข่าเนี่ยเอ่อเจ็ดนิ้วนะครับ แต่เราจะเรียกองค์นี้ว่าปีขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ ขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วนี่คือขนาดที่ใหญ่ที่สุดในรุ่นเนี่ยนะครับหมายถึงว่าในปีพศสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยมันไม่มีขนาดที่หน้าตักที่ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้คือขนาดหน้าตักที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม ก็ราคาเช่าก็จะสูงสุดเลยนะครับผม โอเคที่ด้านหน้าองค์ท่านนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับแล้วก็ สระโอเทศเกตก็เป็นตัวทีตรงโสธรนะครับ ก็เป็นตัวทีนะครับ หรือถ้าองค์ปลายๆหน่อยอาจจะมีเป็นเป็นหัวเรือนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันท่านท่านท่านก็ออกเลยเลยหนึ่งสี่ไปนิดนึง นะครับ เพราะว่าวัดก็ถ้าจำหน่ายไม่หมดท่านก็จำหน่ายต่อนะครับ คือด้านหน้าองค์พระนะครับ ดูด้านหลังองค์พระ อันนี้คือด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังพระสวยงามมาก นะครับ ก็ที่ผมเรียนทราบคืออันนี้คือพระบูชาหลวงพ่อพระโสธร ออกจากวัดโสธรในปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับผมเป็นแบบที่สองที่เราเรียกว่าใช้พศสองห้าศูนย์เก้าแบบตาโบนะครับตาตาวัดโสธรจะเป็นลักษณะคล้ายโบนะครับ แล้วก็ลายเซ็นเจ้าวาดโสธรตอนปีนั้นก็คือพระเทพคุณาธานนะครับท่านดอนจิมกุลวณิช นะครับ สังเกตตาจะมีลักษณะเนี่ยฮะเป็นโบนะครับ ลักษณะคล้ายโบนะครับอันนี้คือเห็นเงี้ยออกหนึ่งสี่เลยคือถ้าท่านเดี๋ยวหน่อยผมจะมีเอ่อจะลองให้ให้ให้ชมพวกพศที่หนึ่งสี่ตรงปีนะฮะหนึ่งสี่หมายถึงว่าใช้พศหนึ่งสี่เลยท่านหน้าเดียวกันหมดนะฮะคือจะเป็นบล็อกแรกบล็อกตาโบบล็อกที่ออกพศหนึ่งสี่ เอ่อสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยเอ่อนั่นท่านท่านทพักท่านท่านท่านใช้บล็อกใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเป็นตาโบเนี่ยพระเทพคุณาธานถ้าจะเป็นแบบโค้งๆหน่อยนะครับตรงฐาน นะครับส่วนนี้สวยงามมาก โอเคแล้วก็ที่ผมเคยเรียนให้ทราบอันนี้ก็เป็นนะฮะก้น ดินไทยนะครับเป็นก้นดินไทย นะครับเป็นก้นดินไทย ก้นดินไทย รุ่นนี้ผมไม่จะเก็บเป็นพิเศษนะฮะค่อนข้างชอบมากครับทั้งว่าทั้งเนื้อทองเหลืองและเนื้อสามกษัตริย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยภาพของปีพศสองห้าศูนย์เก้าเอยเนี่ย เอ่อถ้าปีถ้าเป็นปีสองห้าศูนย์เก้าเอยเนี่ยพระพระพระเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อสามกษัตริย์นี่หลักแสนเลยนะครับ พระศูนย์เก้าถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนี่ถ้าตรงปีเนี่ย เอ่อต้องมีเกือบสองแสนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์นี่น่าจะน่าจะมีสักสามแสนกว่าได้กับสี่แสนแล้วแต่สภาพองค์พระนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อพระปีหนึ่งสี่เนี่ยจะใกล้เคียงกันแล้วก็เก่าแก่ก็ห่างกันไม่กี่ปีนะครับ แต่ก็แต่ก็แต่ก็เอ่อเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ห่างห่างเป็นปีออกปีสองพันหนึ่งสี่นะผมเลยค่อนข้างเก็บเก็บแบบบล็อกแบบนี้มากเพราะว่าราคายังไม่ข้ามแสนนะครับแต่ถ้าเป็นสี่ตรงปีก็ข้ามแสนนะครับผม โอเคครับในเบื้องต้น ถ้าใครสนใจดูองค์จริงก็เชิญที่ร้านผมที่เอ่อ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีในจังหวัดฉะเชิงเทราได้นะครับผม ร้านผมจะไม่ไกลจากวัดโสธรหรือถ้าสนใจพระเครื่องอื่นก็เข้ามาที่เพจผมนะครับพิมพ์ Google แล้วเข้ามาที่เพจที่ว่าโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับลองพิมพ์ดูจะขึ้นเพจผมก็จะมีพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นเลยนะครับผม หรือเข้าไปที่โพสต์ไลน์บูมผมใน ไลน์ ไอ ดี นะครับ joseph w j o s e p h w นะครับแต่ในโพสต์ไลน์บูมโจพระโสธรนี่จะมีพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นให้ท่านดูนะครับผมส่วน YouTube เนี่ยผมก็ทยอยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้าที่มือถือผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะ ส่งทางไปรษณีย์ก็ก็เยอะนะครับ เพราะช่วงนี้คนไม่ไม่ก็ตั้งแต่โควิดมาคนก็จะออนไลน์ซะเยอะนะครับ ดูพระแล้วก็แล้วก็แล้วก็เช่านะครับผม โอเค แต่เบื้องต้นขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ งานกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ